ฉันผิดหรือไร ฉันเจ็บพอใคร เฝ้าแต่คอยโอ้ เปิดประตูเร็วๆสิห้วยครับนายหญิง
ค่ะนายหญิง
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ของผมด้วยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Murder Online นะฮะซึ่งเกมนี้นะครับก็จะมีอยู่2โหมดด้วยกันกับผีฆ่าคนกับผีฆ่าผีนะฮะวันนี้นะครับเราก็จะเล่นเป็น ผีฆ่าคนนะเราก็จะได้รับเป็นคนไว้หนีผีฮะเนี่ยผีมีหลายตัวเลยแต่ว่าเราต้องเก็บตังค์นะเก็บตังค์หาได้จากแมปทั่วไปนะเป็นหีบนะและเกมนี้มันก็จะสุ่มเลยนะว่าเราจะได้เป็นคนหรือเป็นผีมันจะมีเวลานะอ๋อโอ๊ยเปิดมาก็เจอเลยอ๋อช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยสวัสดีค่ะคุณกิติค่ะวันนี้นะคะรายงานด่วนข่าวสดนะคะตอนนี้นะคะเราอยู่ในสถานการณ์จริงนะคะมีคนมาวิ่งไล่ฟันนะคะฟันจนโอ๊ยหลังจะฉีกแล้วค่ะตอนนี้คาดว่าคนร้ายนะคะมันจะตามมาฆ่าดิฉันแล้วค่ะดิฉันต้องหนีแล้วนะคะฉันต้องเพ่นแล้วโอ๊ยมันตามดิฉันไม่หยุดเลยค่ะดูสิคะมันตูดบิดตูดเบี้ยวด้วยโอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยค่ะมันไล่ฉันโอ๊ยโอ๊ยตอนนี้นะคะ ทางเรานะคะกำลังจะหนีผีนะคะเพราะว่ามันเหมือนจะจิตไม่ดีนะคะดูเหมือนว่าเราจะรอดแล้วนะคะคุณกิติค่ะ อะไรกันเนี่ยอ๋ออุ๊ยอุ๊ยอะไรเนี่ยโอ๊ยอุ๊ยติดเชื้ออีผีนั่นแหละแค้นแค้นแล้วดูโหสภาพนี่แบบโสมมซกมกโสโครกมากเลยว่าไปคุกอะไรมาเนี่ยฮะ เจอเป้าหมายที่12 นาฬิกาแล้วค่ะอีนี่นะคะมันชอบแย่งหลัวคนอื่นแย่งหลัวชาวบ้านยังไม่พอยังเหม็นอีกต่างหากขอตีหน่อยได้ไหมคะเฮ้ยอย่าคิดว่าจะหลุดรอดจากฉันได้อย่างนี้ต้องบินอ้อเหินฟ้าโอ้ยมาไกลเหมือนกันแน่นะเราเนี่ยฉันจะไปเป็นซุปเปอร์ฮีโร่คนเดียวสิแล้วนะอ้อยอีนี่จะไปไหนขอฟาดหน่อยอู้อะ The Flash เหรออุ้ยไปเจอ The Flash ในนี้ด้วยอยู่ไหนคะ กินข้าวยังคะ ทำอะไรคะ กินข้าวยังคะกินข้าวหรือยังคะ กินข้าวยังคะจะหนีไปไหนคะกินข้าวยังคะ ทำอะไรอยู่คะกินข้าวยังคะโอ๊ยเหนื่อยแล้วนะหยุดวิ่งสักทีเถอะขอร้องพวกนี้ไม่ได้เลยต้องตีนี่แน่วิ่งแล้วโอ๊ยเสียงรถจากที่ไหนได้มันต้องตีตีตูดมันลายมุมกล้องนี่มันก็ยากเหลือเกินหมุนนี่ลำบากมากอยู่ไหนคะวันนี้มันห้องอะไรกันเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยแบบอะไรเนี่ย เกิดเป็นผีมันก็ยากอย่างนี้แหละถ้าไม่ใช่เพราะอีนั่นมันตีฉันจะติดเชื้อฉันก็ไม่ต้องมาไล่คนอย่างนี้หรอกเจอตัวแล้วนี่ ไปไหน อีนี่ดีกว่า มันมาก สวัสดีค่ะคุณกิติค่ะฉันคาดว่าที่นี่น่าจะโดนน้ำท่วมมาแล้วนะคะเมื่อ300 ล้านปีก่อนคาดว่าน่าจะเป็นที่สุมหัวของเหล่าโจรสลัดนะคะที่นี่มีกล่องสมบัติด้วยค่ะเหมือนว่าจะถูกซ่อนมานานมากเลยนะคะมีตังค์เยอะมากค่ะตอนนี้โอ้ยอะไรเนี่ยที่นี่มันโรงพยาบาลจริงหรือเปล่าฉันมาปล้นเหรอฉันมาปล้นหรือมาหนีฉันไม่ใช่โจรนะคะฉันไม่ใช่โจรนะ
เก็บค่ะเก็บให้หมดนะคะ จะเอาไปให้หมดนะคะ ทั้ง ของเครื่องใช้ทีวีต่างๆ นานานะคะ เอาให้หมดนะคะ เราจะจุกออกให้หมดนะคะในโรงพยาบาลนี้ไม่ต้องอ๋ออุ้ยฉันเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ดีแล้วอ๋อหนูไม่ได้ขโมยนะคะ หนูไม่ได้ขโมยแล้วอ๋อขอโทษค่ะอ๋อหนูจะไม่ขโมยแล้วค่ะอ๋อโอ้โอ้ยหนีเพนก่อนนะคะ ช่วยหนูด้วยค่ะอ๋อนะโมตัสสะนะโมเอออ๋อ เออไม่ขโมยก็ได้กำเนิดเกิดใหม่อีกครั้งโอ้ยโอ้ยโชคดีในโชคร้ายเจอกองเมื่อกี้เองโอ้ยมันแตกโอ้ยมันยังตามมาเลยค่ะคุณกิตติค่ะฉันคาดว่ามันจะฆ่าฉันได้ไหมในไม่นานนี้ค่ะโอ้ยอุ้ยทางตันทางตันอ่ะสวนผีโอ้อุ้ยอุ้ยลงก่อนนะคะไอ้หนีอุ้ยแอบในนี้ก่อนแอบแอบ อุ้ยเนียนเนียนนะคะเนียนเนียนมากเนียนตอนนี้ก็แอบจนหอกแห้งหมดแล้วนะคะถึงเวลาต้องออกแล้วค่ะโอ้ยออกอย่างไรนะคะโอ้ยติดค่ะติดโอ้ยโอ้ยออกตรงไหนคะเนี่ยออกโอ้ยโอ้ยโง่แล้วกูโอ้ย แต่แนวแต้วแนวอ๋อสวัสดีค่ะข่าวสดนะคะจากช่องเป็ดปีนะคะตอนนี้นะคะรายงานสดจากโรงพยาบาลงานฮีนะคะอ๋อโอ้ยตอนนี้นะคะมีผู้ป่วยนะคะจิตเวชนะคะคอยที่จะมาทำร้ายนะคะผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาโรงพยาบาลนี้นะคะเดี๋ยวเอวกันนะคะเราจะสวนว่าโอ้ยหนีโง่แล้วค่ะหนีโง่แล้วอ๋อหนีก่อนนะคะหนีหนีที่นี่มันอันตรายนะคะแล้วก็มีช่องทางลับนะคะที่สำหรับหนีนะคะฉันก็เพิ่งจะรู้นะคะเข้ามานี้นี่ก็อ่ะโอ้ย เฮ้ยเข้าไม่ได้ละสิเว้ยเข้าไม่ได้แล้วเนี่ย เข้าไม่ได้แล้วตีก็ไปโดนเว้ยอุ้ยอะไรล่ะอ้อยตูดอ้อยกดผิดอ้า ที่นี่นะตกนรกเหรอนรกมีจริงโอ้ยที่จะได้เห็นวันนี้ก็วันแรกโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยกูหายไปแล้วโอ้ยยมบาลเอาตัวกูไปแล้วอะไรใครเนี่ยใครมันนอนอืดตรงนี้ นี่ คุณคะตื่นค่ะสมน้ำหน้าคนอย่างแกนะตายไปก็อ่ะผีหลอกโอ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยกดผิดผีหลอกโอ้ยหนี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 
นี่เธอ
ครับ
ฉันว่าเราไปเข้าดูโถส้วมผู้ชายในห้องนั้นดีกว่ามา
จะดีเหรอ
ดีสิ
จริงเหรอจริงเหรอ
รายงานข่าวสดค่ะตอนนี้นะคะมีคนบ้าออกมาตะเวนอีกแล้วค่ะโอ้ยมันตีฉันแล้วค่ะมันตีฉันแล้วค่ะก็ติดสถานการณ์ด่วนนะคะตอนนี้นะคะผีเย็นนะคะมันเป็นบ้านะคะมันคลั่งนะคะมันอาฆาตแค้นนะคะโอ้ยเย็นหนึ่งเย็นสองนะคะมันอาฆาตแค้นนะคะมันจะฆ่าคนที่อยู่ในโรงพยาบาลนี้นะคะทุกคนต้องหนีเตรียมอพยพออกมาให้เร็วที่สุดนะคะคุณกิติคะ แล้วก็ดูผีมันตีกันแล้วผีมันตีกันแล้วอุ้ยอุ้ยน่ากลัวโอ้ยไปตามรายงานข่าวดีไหมเนี่ยอุ้ยงานนี้ไม่ต้องไม่พลาดค่ะคุณกิติค่ะอุ้ยมีงานด่วนแน่เลยอ่ะคุณกิติค่ะตอนนี้นะคะมันกำลังไล่ดิฉันแล้วค่ะตอนนี้ฉันก็ต้องหนีแล้วนะคะโอ้ยคาดว่านะคะมันกำลังอ๋ออ่ะอ่ะเอ้ากูตายได้ยังไงฮะงง เอาละครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับซาลาฮิโย goodbye